สวัสดีครับพี่แอดมิน ผมชื่อหนุ่มนะครับ ผมมีเรื่องเล่าผี อยากจะให้พี่แอดมินเล่าถ่ายทอดผ่านรายการครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องตอนที่ผมยังอยู่ที่บ้านหลังเก่า ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กประถมอยู่ ผมมีเพื่อนสนิทที่อยู่บ้านในละแวกเดียวกัน ชื่อว่าออฟ ในตอนเย็นๆ หลังจากเลิกเรียน ผมกับออฟก็มักจะไปหาเล่นซนกันตามประสาเด็กวัยกำลังซน แถวๆบ้านผมจะมีคลองเล็กๆ ที่ริมคลองจะมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นอยู่เต็มไปหมด และมีแมลงปอ ตัวเล็กตัวใหญ่ แมลงเต่าทอง หลากหลายสีสันสวยงาม พอตอนเย็นๆหน่อย หลังพระอาทิตย์ตก ก็จะมีหิ่งห้อยบินกันให้ว่อน ส่องแสงไฟกระพริบสีเขียวๆบรรยากาศดีมากเลยครับ ในตอนเย็นๆหลังเลิกเรียน กลับมาบ้าน ผมก็มักจะไปชวนออฟที่บ้าน เพื่อไปจับแมลงพวกนี้ ผมกับออฟก็จะเอาไม้ยาวๆ มัดกับถุงพลาสติกใสไว้ที่ปลายไม้ เพื่อเอาไปครอบจับแมลงพวกนี้ ผมเองก็มานั่งนึกย้อนไปถึงตอนนั้น ว่าผมจะจับแมลงพวกนี้ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จับมาดูใกล้ๆเสร็จแล้วก็ปล่อยออกไป บางวันนึกสนุก ผมกับออฟก็พากันกระโดดน้ำเล่นน้ำกันที่คลอง คลองที่ว่านั้นน้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แต่วันไหนตัวเปียกกลับบ้านไป ผมก็จะโดนแม่ตีทุกครั้งไป แม่บอกผมว่าห้ามไปเล่นน้ำในคลองนั้นอีก แต่ผมก็ไม่เคยฟังแม่ ผมก็ยังแอบไปเล่นน้ำในคลองนั้นอยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่ง แม่ก็จับได้อีกแล้ว ว่าผมไปเล่นน้ำมา เพราะผมลืมเอาชุดไปเปลี่ยนตอนที่เล่นน้ำเสร็จ ผมเดินตัวเปียกเข้าบ้าน พอแม่ผมเห็นเท่านั้นแหละครับ ผมก็โดนสำเร็จโทษ เหมือนเคย โดนก้านมะยมหวดก้น จนก้นแดงไปหมด แม่เตือนแม่บอกทำไมไม่เคยฟัง ไอ้ลูกคนนี้ อยากเจอผีหลอกหรือไง ผีอะไรเหรอแม่ ผมถามด้วยความสงสัย ก็ผีในคลองนั่นไงล่ะ แม่ว่าจะไม่บอกเองแล้วนะ แต่เองก็ไม่ฟังแม่สักที ในคลองนั้นน่ะ มันมีคนตายลอยมาหลายศพแล้ว ล่าสุดศพใครก็ไม่รู้ หัวก็ไม่มี ลอยมาติดอยู่ที่ริมตลิ่ง ตรงที่เองไปเล่นน้ำกันนั่นแหละ คนแถวนั้นเขาเจอผีหลอกไม่เว้นวัน จนไม่มีใครกล้าลงไปหาหอย หาปลาที่คลองแล้ว แม่ผมพูดทำสีหน้าแบบจริงจัง แต่ก็ใช่ว่าผมจะเชื่อแม่นะครับตอนนั้น ผมไม่เคยเชื่อ ผมคิดว่าแม่หลอกผม เพราะไม่อยากจะให้ผมไปเล่นน้ำในคลองนั่นอีก เพราะแม่คงกลัวว่าผมจะจมน้ำตาย แต่ด้วยความแก่นหรือความดื้อซนของผม อีกไม่กี่วันต่อมา ผมก็ชวนออฟไปเล่นซนกันที่คลองที่เดิม ออฟมันกำลังไล่ตะครุบแมลงปออยู่ ผมบังเอิญเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางเหมือนคนเมา นั่งถอดเสื้ออยู่แถวๆริมคลอง ออฟ กูว่าเราไปเล่นกันห่างๆจากพี่คนนี้เถอะวะ กูดูเราไม่น่าไว้ใจเลย ผมกับออฟก็เลยเดินออกไปให้ห่างจากผู้ชายคนนั้น ไอ้ออฟ แม่กูบอกว่าที่คลองนี้น่ะ มีศพของคนตายลอยมาตามคลองบ่อยๆ มึงเคยได้ยินหรือเปล่าวะ ไม่เคยว่ะ พ่อแม่กูก็ไม่เห็นเคยเล่าให้ฟัง แม่กูบอกด้วยว่าที่คลองนี้มีผีด้วยนะมึงไอ้ออฟ แล้วมึงเคยเห็นหรือว่าไอ้หนุ่ม คำพูดของออฟทำให้ผมไปต่อไม่ได้ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าผีมันเป็นยังไง ผมกับออฟพากันเล่นจับแมลงกัน จนพระอาทิตย์ใกล้ตก ไอ้หนุ่ม มึงได้กลิ่นอะไรไหมวะ เหมือนกลิ่นหมาเน่าเลยวะ หรือกลิ่นตัวมึงวะ มึงไปนอนคลุกหมาที่ไหนมาหรือเปล่าไอ้หนุ่ม คลุกหมาอะไรของมึงไอ้ออฟ กูไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย นั่นไงมึงหมาเน่า ไอ้ออฟชี้นิ้วลงไปที่คลอง ผมมองดูก็เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันลอยอยู่ในคลอง สิ่งนั้นมันลอยไปติดกับแผงผักตบชวาที่ขึ้นอยู่เต็มคลอง ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ออฟมันคิดอะไรอยู่ตอนนั้น ไอ้ออฟมันก้มลงหยิบก้อนหินและเขวี้ยงใส่สิ่งนั้นทันที แล้วทันใดนั้นก็มีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งตัวใหญ่ๆไม่สวมเสื้อ เดินมาที่ผมกับไอ้ออฟ เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกัน ผู้ชายคนนั้นพูดเสียงดัง จนพวกผมตกใจ ผมกับไอ้ออฟก็พากันวิ่งหนีทันที เพราะความกลัว จนใกล้จะถึงบ้าน พวกเราเลยหยุดวิ่ง ไอ้หนุ่ม นั่นใครวะ มาพูดเสียงดังใส่เรา กูก็ไม่รู้ว่ะคนเมาหรือเปล่าวะ ผมคิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะคงจะเป็นคนเมาที่มานั่งดื่มกินกันอยู่แถวๆนั้น จากนั้นผมก็แยกย้ายกันกับออฟบ้านใครบ้านมัน พอในวันต่อมาผมเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านแต่ผมก็ไม่เจอใคร ผมเลยไปหาไอ้ออฟที่บ้าน ไอ้ออฟ ไอ้ออฟ ผมตะโกนเรียกออฟที่หน้าบ้าน พอออฟออกมา ผมก็ชวนมันไปเล่นกันที่คลองเหมือนเคย ไปไว้เพื่อนไปหาจับแมลงกัน ผมกับออฟพากันเดินไปที่คลอง ผมก็เห็นพี่ผู้ชายคนเดิมคนเมื่อวานนั่งถอดเสื้อเหมือนเดิมเป๊ะ แต่วันนี้พี่คนนั้นเปลี่ยนที่นั่งไปนั่งอยู่ที่ริมคลอง นั่งเอาขาแช่น้ำในคลองอยู่ ไอ้ออฟพี่คนนั้นอีกแล้วว่ะ คนเมื่อวาน พอไอ้ออฟมันเห็นมันก็บอกผมว่า งั้นเราอยู่แถวๆนี้ดีกว่าอย่าไปเล่นใกล้พี่เขาเลยน่ากลัวว่ะ ผมกับออฟก็เลยพากันเล่นอยู่ที่ริมคลองห่างจากพี่ผู้ชายคนนั้นพอสมควร แต่พออีกสักพักใหญ่ๆผมมองกลับไปที่พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่อยู่แล้ว ผมกับออฟอยู่กันจนค่ำมืด ออฟมันบอกว่า วันนี้กูจะจับหิ่งห้อยไปอวดสาวที่โรงเรียนสักหน่อยว่ะ มึงช่วยกูจับหน่อยนะเพื่อน ผมกับไอ้ออฟ ก็เลยนั่งรอจนหิ่งห้อยมันเริ่มออกบินส่องแสงไฟกระพริบสีเขียว และตอนนั้นพระอาทิตย์ก็ค่อยๆลาลับขอบฟ้า ไอ้ออฟเร็วๆหน่อยนะมึง เดี๋ยวถ้ากูกลับบ้านค่ำน่ะกูจะโดนก้านมะยมของแม่กูอีก เออหน้ามึงอย่ากลับเร็วมึงก็มาช่วยกูจับสิวะ ผมก็ช่วยออฟมันจับหิ่งห้อยแต่มันก็ยากมากครับ เพราะหิ่งห้อยมันบินตลอดไม่อยู่นิ่งเลย และด้วยความที่แถวๆนั้นมันเงียบมาก ผมก็ได้ยินเสียงจ๋อมแจม เหมือนมีคนกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ในคลอง ผมกับออฟ หันไปมองเป็นสายตาเดียวกัน ก็เห็นคนคนหนึ่งกำลังพยายามดึงลากอะไรสักอย่างขึ้นไปที่ริมคลอง ไอ้ออฟ นั่นใช่พี่คนนั้นหรือเปล่าวะเขาทำอะไรของเขา โอ้โหกลิ่นหมาเน่าแกลากหมาเน่าขึ้นมาทำไมวะนั่น ด้วยความที่มันค่อนข้างมืดและพี่ชายคนนั้นอยู่ค่อนข้างไกลมันทำให้ผมกับออฟมองเห็นอะไรได้ไม่ค่อยชัดนัก กูว่ากลับเถอะวะไอ้ออฟ กูเหม็นจนเวียนหัวแล้ว กลิ่นเน่ามันโชยแรงมาก ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ได้กลิ่นเน่าของอะไรเลย แล้วผมกับออฟก็กำลังจะพากันกลับ น้องๆ เสียงของใครคนหนึ่ง ดูเหมือนกำลังจะเรียกผมกับออฟ เพราะแถวนั้นไม่มีใครเลยสักคน น้อง ผมกับออฟหันไปมองก็เห็นพี่ผู้ชายคนนั้นกำลังเดินตรงมาหา น้องมาดูอะไรกับพี่สิ พี่มีอะไรจะให้ดู ผมรีบกลับนะสิพี่ มันค่ำแล้ว ผมตอบกลับผู้ชายคนนั้นไป เอาเถอะนะมาดูก่อน แล้วค่อยกลับนะ พี่อยากจะให้เองสองคนดูอะไรหน่อย พวกผมไม่ไปหรอกพี่มันมืดแล้ว ผมจะรีบกลับครับ ออฟมันพูดเสร็จ มันก็ดึงแขนผมวิ่ง ผมก็เลยวิ่งตามมันไป จนใกล้จะถึงบ้าน ไอ้ออฟพอก่อนกูเหนื่อยแล้ว มึงพากูวิ่งทำไมวะ ก็มึงไม่กลัวหรือยังไงล่ะ พี่คนนั้นดูแปลกๆ จะชวนให้ไปดูอะไรก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นเราก็แยกกันบ้านใครบ้านมัน พอวันต่อมาหลังเลิกเรียน ผมกับออฟก็พากันไปที่คลองนั้นอีกครั้ง วันนี้นะเว้ย กูจะจับหิ่งห้อยไปอวดสาวที่โรงเรียนให้ได้ ไอ้ออฟมันพูด ระหว่างที่เรากำลังเดินไปที่คลอง พอเดินไปถึงคลอง เราก็พากันจับพวกแมลงต่างๆกันเหมือนเคย จนพระอาทิตย์เริ่มตก เป็นช่วงที่เขาเรียกกันว่าช่วงผีตากผ้าอ้อม น้อง น้อง เสียงของใครคนหนึ่ง น้องมานี่หน่อย ช่วยพี่ดึงนี่ที เสียงจากคนคนหนึ่งที่อยู่ในคลอง ตอนแรกผมก็คิดว่าคนมาจับปลามาหว่านแห พอผมกับออฟเดินเข้าไปใกล้ ก็พบว่าเป็นพี่ผู้ชายคนนั้นคนเดิม ผมจำหน้าได้แม่น ดึงอะไรครับพี่ นี่ดึงนี่ พี่คนนั้นยื่นสิ่งที่คล้ายๆกับเชือกอะไรสักอย่างให้ผมดึง เอาเองดึงแรงๆนะ ผมออกแรงดึงจนหน้าแดง สักพัก กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มตีเข้าจมูกผม เอาดึงแรงๆเลยน้อง เสียงผู้ชายคนนั้นพูด ไอ้ออฟ มึงมาช่วยกูดึงหน่อยสิวะ แล้วไอ้ออฟก็มาช่วยผมดึงอีกแรง ผมกับออฟดึงสิ่งนั้นจนเกือบขึ้นฝั่งได้ ผมก็เห็นได้อย่างชัดเจน ว่าสิ่งที่ผมกับออฟกำลังดึงนั้น มันเป็นส่วนของช่วงล่างมนุษย์ แล้วเชือกที่ผมจับอยู่นั้น มันคือเชือกรัดขอบกางเกงที่ร่างนั้นสวมอยู่ ผมผงะออกทันทีเมื่อเห็นร่างคนครึ่งร่าง ผมกับไอ้ออฟเมื่อรู้แจ้งแล้ว ก็รีบวิ่งออกมาทันที ขอบใจมากนะน้อง เสียงของผู้ชายคนนั้นตะโกนตามหลังมา ผมรีบวิ่งไปที่บ้านไปบอกแม่ ผมก็โดนแม่ด่าชุดใหญ่ แล้วแม่ก็เอาโทรศัพท์บ้าน โทรไปแจ้งตำรวจ สักพักตำรวจก็มาที่บ้าน ถามว่าใครเป็นคนพบศพนั้นคนแรก หลังจากเรื่องราวนั้นผ่านมา ผมกับไอ้ออฟก็ไม่เคยไปเหยียบที่คลองนั้นอีกเลยครับ ขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณหนุ่มนะครับ ที่ส่งมาแบ่งปันให้ชาวเขย่าขวัญสตอรี่ได้รับฟังกันนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบฟังแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการเขย่าขวัญสตอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ